น้องปีใหม่เปิดเทอมวันแรกอย่างสดใส เปิดค่าเทอมโรงเรียนที่หลายคนอยากรู้เผื่อพ่อแม่เตรียมพร้อมเช่นกัน เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นหัวใจ และชวนให้แฟนๆได้ยิ้มตามเมื่อล่าสุดแอฟ ทักษอร ภักสุขเจริญนางเอกสาวขวัญใจมหาชน และหวานใจของพระเอกนนกุลชานนท์เธอ ได้โพสต์ภาพลูกสาวสุดที่รักน้องปีใหม่เด็กหญิงเอวารินเตชะณรงค์ที่วันนี้โต เป็นสาวน้อยวัย สิบเอ็ด ปีแล้วกับวันเปิดเทอมวันแรกของพี่ป หก หรือเยียเจ็ดสำหรับเส้นทางการศึกษาน้องปีใหม่นั้นถูกวางรากฐานมาอย่างประณีต โดยคุณแม่แอฟเริ่มตั้งแต่ระดับอนุบาลที่โรงเรียนไอวี่บาวน์อินเตอร์เนชั่นแนลสคูล โดยค่าเทอมของที่นี่อยู่ในช่วงประมาณ สองร้อยห้าสิบ ศูนย์ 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 เวปี บาท จากนั้นเมื่อถึงวัยประถมศึกษาคุณแม่แอฟได้ส่งน้องปีใหม่เข้าเรียนที่โรงเรียนทอสี่ โดยค่าเทอมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทต่อปี ซึ่งแอฟทักษอรเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าน้องปีใหม่ลูกสาวสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ในชีวิตประจำวันหากระหว่างทางต้องเลือกเรียนโรงเรียนอินเตอร์ หรือโรงเรียนไทยถ้าลูกโตแล้วจะให้เลือกเอง นอกจากนี้ยังได้เห็นน้องปีใหม่ทำกิจกรรมต่างๆนอกเหนือจากวิชาการในห้องเรียนทั้งเล่นดนตรีเรียนเต้นศิลปะและอีกมากมาย โดยได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวรวมถึงคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายภาพล่าสุดน้องปีใหม่ขึ้นโชว์เต้นเคป๊อปบอกเลยว่ายังไม่สิ่งไหนที่สาวน้อยคนนี้ ทำให้ได้ยิ่งโตยิ่งสวยแถมมากความสามารถจริงๆ วันนี้น้องปีใหม่เดินหน้าเข้าสู่ช่วงชีวิตใหม่อีกครั้งในวัย สิบเอ็ด ปีท่ามกลางรอยยิ้ม และความภาคภูมิใจของคุณแม่และแฟนคลับทั่วประเทศส่งกำลังใจให้น้องปีใหม่สนุกกับการเรียน และเติบโตอย่างงดงามในแบบของตัวเอง